ป้องปายเบิ่ดสู่ขูสู่คน มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวมาม่าจ้า ซุมเจ้าทั้งหลาย เอาขั้นตอนแรก เฮาต้องเฮ็ดลูกชิ้นก่อน ลูกชิ้นมาม่าพี่น้องเอ้ย นี่ซุมพี่ให้น้องเบิ่งนี่เด้อ เฮ็ดลูกชิ้นก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลูกชิ้นหน้าจังกัน ตักให้พนักงานเนาะ กินค่อยเด้อเจ้าเด้อ ให้พี่น้องเฮ็ดก็ได้เด้อ ลูกชิ้นง่ายๆ พี่น้องเอ้ย ลูกชิ้น แล้วก็ฟูขึ้นมาพี่น้อง นี่มาได้อีกไหม ใกล้ๆ พี่น้องคนนี้ ตอนเอาลงนี่ นี่ ตอนเอาลงนี่ เห็นบ่ มันฟูขึ้นมาในลูกชิ้นนี่ พี่น้องเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ไป ลูกชิ้นเฮากำลังสิฟูพี่น้องเอ้ย การทำลูกชิ้นของเฮาบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย แพ็คแล้วก็ไปปั้น เอาหมูสับมาแช่น้ำมันละลาย เอาเฮ็ดลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากเนาะ พี่น้องเฮ็ดกินเด้อ ลูกชิ้นน่ะ มันก็ฟูขึ้นมาเองนี่บ่ ลูกชิ้นพอดีกินบ่ แล้วเรารู้นะพี่น้องเอ้ย มันก็สะอาดได้ เราต้องนึ่งลงอย่างเรียบร้อยพี่น้อง ครับพี่น้องเอ้ย อันนี้มันถุงนี้เหรอ มีสามถุงนะพี่น้องเอ้ย คนไทยก็มี มือกล้องกับมือไม้พี่น้อง มือนะ มือกล้องกัน เอาไปดูเพื่อการทำอาหารเนาะ น้องเอ้ย ต้มน้ำเส้นเล็กลูกชิ้นแล้วก็มาพี่เลย มาต้มมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวใส่เส้นเด้อพี่น้องเอ้ย เส้นมาม่าเด้อมื้อนี้เด้อ โอเค คนเฮ็ดนี่ก็บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย อยู่อันเมือง อยู่อัน <laughs> เมืองไชยบุรี แขวงสะหวันนะเขต แขนซ้ายลาบมังกรพี่น้องเอ้ย คนต้มมาม่าก็ได้ บ่เห็นบ่ มาจากคุกใหม่ๆ พี่น้อง คนต้มน่ะ <laughs> เอาพี่ เอาเบิ่งเส้นเพิ่นลวกไว้พี่ บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย ไปพบพ้อกันตอนเฮาตักคนเลยพี่น้องเนาะ มาพี่น้องลวกผักต่อบัดนี้นี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บความนัว ผู้บ่าวคนลวกผักกันพี่น้องเอ้ย ลวกผักใส่ให้พนักงานกิน ลวกทำนี่เพิ่นว่านะ
สวัสดีค่ะ
นี่ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นเอาแล้วล่ะ มาพี่น้องเอ้ย อันนี้ขั้นตอนการตัก แซ่บให้พี่น้องเบิ่งนะ มันก็มาท่าเรียกคิวมา
เฮ้ย เอาข้าวเด้อนะ
นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้มันของความเราไม่ได้กินนะ
บ่ได้เท่า บ่ใช่ป่ะ
ใช่เลยดิ
เอาโค้งหนึ่งเด้อ
นี่พี่น้องนะ จะแซ่บ
บอกเขาเนี่ย เอ้ย บอกเขาเนี่ย เอาข้าวเอาไปนะ
แซ่บพี่น้อง เป็นตาแซ่บ อ้าว พอ